กับก็กราบสวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมก็ออกมาหาผึ้งเช่นเคยแล้วครับ เจอแล้วครับ โอ้แต่กว่าจะเจอครับ เดินมาไกลมากเลยครับรังนี่ แต่ก็ใหญ่พอสมควรครับ แต่ไม่รู้จะมีน้ำไหมครับเดี๋ยวดูรังครับ ครับรังมันลบพุ่มครับ นู่นครับรังมัน ไม่รู้จะมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ อย่างใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับรังมัน ก็พอสมควรครับ ประมาณสองเมตรได้ครับรังนี่ นี่ครับรังมัน แต่สูงสุดยอดเลยครับ ดูต้นมันครับ ไม่รู้จะขึ้นได้ไหม ยังสูงครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างบนครับ ผมไม่รู้ผมจะขึ้นได้ไหม ก็รอลองดูครับ เหนื่อยครับวันหนึ่งวันหนึ่ง ครับครับยังไงก็ไปเจอกันกันลังครับ ครับก็กลับสวัสดีมนต้นครับ เกือบถึงรังแล้วครับ โอ้มีแต่หนามครับ เดี๋ยวดูครับนี่รังมัน ผมยังเข้าไปไม่ถึงเลยครับ มีแต่หนาม เดี๋ยวต้องบองกันครับ โอเคครับเดี๋ยวผมบองเสร็จแล้วเดี๋ยวผมนั่นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็ถึงรังแล้วครับนี่ แต่คงจะได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าผม ถางเข้าไปไม่ได้ครับ หัวหน้าสวยๆครับปิดตา ครับ ครับ โอ้รังนี่ยากมากเลยครับ มีแต่หนาม หนามเราเป็นพุ่มอย่างใหญ่เลยครับ เขาไม่ถึงครับ ครับขอตัดนะครับเดี๋ยวก็ไปสรุปข้างล่างครับ ครับก็ภารกิจเสร็จสิ้นครับ ลงมาปลอดภัยครับ เหนื่อยครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ นี่น้ำหวานครับ หวานประมาณสามโลได้อยู่ครับ หนักตึงเลยครับ ประมาณสามโลเลยครับ อันนี้ผมเอาตัวอ่อนลงดาครับ มันสูงครับก็เลยต้องเอาลงดาครับ ครับ ไงผมก็จะหาต่อนะครับ ถ้าเห็นผมก็จะถ่ายครับ ถ้าไม่เห็นผมก็จะกลับบ้านเลยเลยครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเจอผมก็จะได้ถ่ายนะครับ ถ้าไม่เจอผมก็ จะจบคลิปเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับก็ กราบสวัสดีอีกรอบครับ คิดว่าจะไม่เจอครับ เจออีกแล้วครับ แต่ว่า ใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าหัวหนามจะมีไหมนะครับ แล้วขึ้นไปดูเอาครับ จะดูรังครับ รังมัน ใหญ่พอสมควรครับ ครับเราขึ้นไปดูครับ เผื่อจะมีน้ำ ต้นก็สูงครับ สูงเลยเลยครับนี่ ครับก็ถึงรังแล้วครับนี่ ใหญ่ครับ น้ำพอได้อยู่ครับน้ำ ใหญ่เลยเลยครับนี่ แต่ล่างครับ เกือบล่างแล้วครับ น้ำหยอดล่างก็มีครับ ครับ มันสี่โมงแล้ว เดี๋ยวผมจะลงเขาไม่ทันครับ เดี๋ยวผมขอตัดด้วยครับ นี่ครับ ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ โอเคครับ ขอตัดครับ ขอตัด ครับก็ภารกิจลุล่วงไปอีกหนึ่งหลังครับ ผมต้องรีบทำเวลาครับ ขณะนี้เวลาสี่โมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวจะลงจากเขาไม่ทันครับ เดี๋ยวมันจะมืด เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ นี่ครับ เอา หัวหน้าครับ ได้อยู่ครับ เจ็ดแปดโลครับนี่ มีแต่น้ำครับล้วนๆครับ ครับก็ยังไงเดี๋ยวผม ขอจบคลิปแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมืด เดี๋ยวผมลงเขาไม่ทันครับ เดินมาไกลด้วยครับ ครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ